พี่ๆเคยเป็นกันไหมคะ พอจะนอนหลับทีไรข่มตานอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับค่ะ หากพี่ๆเคยประสบปัญหานี้นะคะ วันนี้น้ำหวานมีเทคนิคดีๆ มาแชร์ให้พี่ๆฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหวานยังแฮปปี้พบกับรายการ Happy Share สาระดีๆ ที่สวคู่ควรค่ะ วันนี้น้ำหวานจะมาแชร์เทคนิคด้านการนอนหลับจากผู้เชี่ยวชาญจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ อย่างที่พี่ๆคงจะทราบกันดีว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ประชากรมีอัตราความเครียดสูงมาก ซึ่งทำให้ญี่ปุ่นจึงมีเทคนิคในด้านการจัดการความเครียด แล้วก็เทคนิคอื่นๆที่น่าสนใจ เช่นวันนี้ค่ะ ก็คือเทคนิคด้านการนอนหลับไปดูกันเลยว่ามีเทคนิคอะไรกันบ้างค่ะสำหรับเทคนิคแรกนะคะ คือเทคนิคการทำร่างกายให้เย็นก่อนนอนค่ะสำหรับเทคนิคที่ 1 และเทคนิคที่ 2 นะคะ เป็นเทคนิคจากคุณหมอคาจิโมโตะผู้อำนวยการด้านการนอนและความเหน็ดเหนื่อยแห่งโตเกียว การปรับอุณหภูมิให้อวัยวะภายในเย็นลงนะคะ จะช่วยทำให้หลับง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งเทคนิคนะคะก็คือการจิบน้ำเย็นๆก่อนนอนค่ะ แต่แนะนำนะคะให้เป็นเพียงแค่การจิบ แล้วก็ข้อควรระวังคือน้ำที่จิบจะต้องไม่ใช่น้ำที่เย็นจัดค่ะ เพราะแทนที่จะทำให้เราหลับง่ายขึ้นนะคะ จะกลายเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายตื่นแทนค่ะสำหรับเทคนิคที่ 2 นะคะ การนอนกลางวันไม่เกิน 30 นาทีค่ะ พี่ๆหลายคนอาจจะกังวลว่าการนอนกลางวันจะทำให้การนอนในตอนกลางคืนนั้นยากขึ้น ส่วนจะทำยังไงให้ตื่นมาแล้วไม่รู้สึกงัวเงีย เทคนิคสำคัญก็คือการดื่มกาแฟค่ะ เพราะว่าในกาแฟจะมีสารคาเฟอีน ที่จะทำให้กระตุ้นร่างกาย ซึ่งเจ้าสารคาเฟอีนเนี้ยจะออกฤทธิ์หลังจาก 30 นาทีค่ะ ดังนั้นถ้าเรานอน 30 นาทีแล้วตื่นมา สารคาเฟอีนก็จะทำงานพอดี ก็จะทำให้ร่างกายไม่ง่วงแล้วก็ไม่งัวเงียค่ะ เทคนิคสุดท้ายนะคะ เทคนิคที่ 3 ค่ะ คือการหายใจ 478 ซึ่งเป็นเทคนิคจากคุณหมอโอทานิ ผู้อำนวยการคลินิกอิเคบุคุโระโอทานิค่ะ คือการหายใจเข้า 4 วินาที แล้วก็กั้นหายใจไว้ 7 วินาที ก่อนจะค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากอีก 8 วินาทีค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานจะมาสาธิตให้พี่ๆดูนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ 4 7 8 ทั้งหมด 10 เซตค่ะ เป็นเวลา 200 วินาทีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 3 เทคนิคด้านการนอนจากผู้เชี่ยวชาญจากประเทศญี่ปุ่นที่น้ำหวานเอามาฝากพี่ๆ ถ้าพี่ๆ คนไหนมีเทคนิคหรือคำแนะนำอื่นๆ นอกจาก 3 ข้อนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ อะไรที่ดีอะไรที่เหมาะเราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาวอย่างแฮปปี้แน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้น้ำหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ